สวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้อยู่ที่ลำปางครับ เดินทาง มาเที่ยวครับ หลังจากที่ รถหยุดเราก็ ทำการล้างหน้าแปรงฟันครับ แปรงฟันแล้วก็จะเดินทางต่อครับนี่อยู่ที่ปตท.ลำปางครับ บรรยากาศครับ โอ้ แล้วเราก็เดินทางกันต่อแล้วครับ นี่คือรถที่เราเดินทางมาครับ ขึ้นรถขึ้นรถ โอ้นี่วัดวงสวัสดิ์ครับ นี่บรรยากาศพาชมบรรยากาศด้านในครับ โอ้ ที่พักของเรา นี่ครับบรรยากาศครับโอ้ แจ่มเลยครับ นี่อันนี้ก็ที่นอนครับเมื่อคืนครับ โอ้ปวดเอวปวดดากได้พี่น้องเอ้ย นี่ก็เครื่องเสียง ระบบไฟครับ ดีหลายครับ เอา นอนนั่งนอนมา ปวดทั้งเอวปวดทั้งดากครับ นี่ อยู่ทั้งรถแล้วครับเนี่ย เดินทางต่อครับ รอสมาชิกขึ้นรถก่อนครับ เดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่เชียงใหม่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ กดลืมกดไลค์กด Subscribe ครับ ติดตามด้วยครับ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับบ๊ายบายครับ